ครับมาลองจุดตะเกียงนะครับ นี้เพิ่งซ่อมเสร็จครับ ยังไม่ได้เทสเลย มาครับเรามาเทสกัน ก่อนใส่ไส้ทุกครั้งอย่าลืมนะครับต้องเอาเข็มลงก่อน มือเราอาจจะทำให้เข็มหักได้ ตรงนี้คือลูกค้านำมาซ่อมนะครับ นี่เราจะลองเทสก่อน ไส้ใหม่ครับเราแอลกอฮอล์ครับนวดไส้เพื่อ การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ครับผม อันนี้ผมจะจุดแบบรวบรัดนะฮะ ใจเย็นๆครับการจุดตะเกียงเก่าเราต้องใจเย็นๆเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ นี่ครับแล้วต้องรอไส้นะครับ จากสีดำเมื่อกี้ จากสีขาวไหม้เป็นสีดำก็ต้องให้มันกลับมาเป็นสีขาวอีกครั้งครับถึงจะใช้ได้สำหรับตัวไส้นะครับ นี่คือการอุ่นท่อครับเราต้องอุ่นท่อตัวนี้ครับ ให้ร้อนครับเพื่อน้ำมันผ่านขึ้นมา ผ่านขึ้นมาโดนความร้อนแล้วกลายเป็นแก๊สกลายเป็นไอขึ้นมาทางจุดนี้ มันก็จะเป็นแสงสว่างลงมา ถ้าท่อตัวนี้ไม่ร้อน จะจุดไม่ติดครับไฟจะลุก นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะ รัดหน่อยนะฮะ รีบ
เดี๋ยวน้อยก็เก็บหลังมาเนี่ย เดี๋ยวพยายามเก็บเก็บเอาเข้ามาทุบตรงรอบๆ
และจุดจะให้ไฟดับนะครับไฟในถ้วยนะห้ามห้ามให้ดับนะฮะ ไฟไฟตรงนี้ห้ามดับเด็ดขาด ต้องเติมไว้ตลอด เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีไฟที่จะไปเผาหัว นะครับมาลองดูฮะว่าความร้อนพอไหมเนี่ยอาการนี้คือความร้อนยังไม่พอนะครับ นี่คือความร้อนไม่พอเรามีไฟลุก นี่คือความร้อนไม่พอครับถ้าไฟลุกแบบนี้เราต้องรอให้หลักร้อน ถ้าปกติคือจะรอใส่ถ้วยนะฮะแต่ผม จะใช้การเบิร์น เพราะเราเรารีบครับ ติดครับผมแต่ อาการนี่บานมหนู นี่ครับบ่านมหนูรั่ว ต้องแก้ไขหน่อยแต่ถือว่าโอเคครับจุดติดใช้ได้ ครับผม